พิเศษ
เราเป็นคน
คำสั่งนะ
เฮ้ย ทำหน้าดีๆเขายกให้แล้วก็ไม่ต้องทำหน้าดีๆทำหน้าดีๆหน่อยหนูเป็นผู้หญิงยิงเรือ พี่มานี่มา
ยิง ยิงลำนี้ไปไหนนะ
พี่มานี่มา พี่มานี่มา พี่รักหนูไหมพี่ก็พูดแค่นี้พี่ก็บอกคนอื่นเข้าไปว่าพี่รักหนูไหมเด้อรักหนูนารักทั่วฟ้าดินสลายรักทั่วโลกนี้รักเท่าจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็พูดไป ประกาศให้คนรู้เลย
เออรัก
เต็มใจไหม ไม่เต็มใจก็ไม่ต้องพูดเลยป่ะ พี่ทำหน้า พี่เอาใหม่นะพี่ก็ฟังอยู่นะ ถ้าพี่รักหนูเนี่ย พี่ในโลกใบเนี้ยในโลกใบเนี้ยหนูจะไม่รักใครเลยทีนี้พี่ต้องประกาศให้คนอื่นรู้ว่าเออรักน้องนะพี่รักน้องมากนะอย่างงี้นะรักชั่วกาลนานเธอรักเท่าฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เอาพูดเลย พี่พูดยาวๆอะ
กาลนานเทินสาธุ
กรวดน้ำทำบุญ
โน่น
ประชดทำเพื่อ ฮะ
อะไร
ประชดทำไม
ปลาช่อนอะไรไม่รู้จักรู้จักแต่ปลาช่อน
เดี๋ยวมาแล้วพี่พี่ยืนรอตรงนี้นะเดี๋ยวมา
เออรอรอทำไมเราต้องรอมันด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะรักกันกี่โมง
จะรักกันมันมันรักรักจะแย่
ขอบคุณค่ะ
ก็อยู่มาเถอะสงสารมัน
เออไม่รู้เรื่องหรอก อ้าว รักกันอีกแล้ว
เออเออเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักเดี๋ยวรักให้สุดเลย
รักเลยพี่รักรักรักยังไงพี่ก็รักเลยนะพอพี่รักแล้ว
รักให้จัดเลย ไม่ต้อง
เอ้ยเอ้ย
เนี่ยพี่ก็ต้องพูดออกมาให้มันรักที่ว่าให้มันเกิดขึ้นมาที่ว่าเป็นยังไงที่ว่าก็พูดออกมาแล้วพี่ก็บอกเขาคนทุกคนน่ะว่าพี่รัก
เอ้ย เอ้ย
รักหนูจริง
เดี๋ยวถ้าไม่หยุดกูสาดน้ำนะเฮ้ย
เฮ้ย คน
หายเพิ่งรักกันอยู่แมบๆเนี่ย
เขาทำกูก่อนนะ
ใจเย็นดิมึงสองคนน่ะเหมือนงูเห่ากับพังพรน่ะ มาพันอะไรกันมั่วไปหมด
จะรักกัน
ไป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 พี่ไปให้ไกลหน้าหนูไป
รักกันนี่
มานี่ก่อนมานี่พี่ คนเรานะรักกันแล้วมันก็ต้องไปไหนมันก็ต้องไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะนะ ตัวมันต้องติดกันเพราะหนูเป็นคนติดแฟนว่างั้นแหละตัว เอาสิเอางี้มันดูได้มันแม่ขอโทษทีเถอะนะ หนูรักใครหนูให้ไง
โอ้ยสายเปย์เว้ย
เปย์ด้วยดงมึง
โอ้ เสีย
นี่แล้วเธอจะเสียใจ
ได้เจอ
ไปเถอะไป
ทำไมตังค์กูเหลือแค่นี้ มึงขี้ขโมยนะ มึงขี้ขโม ยนะมึงขี่ขโมยนะ
ไม่ได้
ยังไม่ทันเท่าไรเลยยิบเล็กยิบน้อยก็คุณนี่
มึงไม่ได้เอา
จะรอดไหมมึงก็คุณนี่มึงจะรอดไหมมึงฟัดหนาเลยนะ
อยากได้คืนก็เอาไป อยากได้ของเท่าไหร่แล้ว
จะกูฟาดไปนี่
เลิกกันเลย เลิกกัน ถือว่าสองสามนาทีที่ผ่านมาไม่มี
รักกันไปแล้วเหรอโอ้สองที
รักกันไวว่ะ
พี่ไม่ได้มาเดี๋ยวหนูทำยำสตอรี่ให้กิน
สัตว์
ยำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ยำสตรอเบอรี่ให้กินพี่
เป็นยังไงวะ
รัก
สรุปเลิกกันไหมนะ
ดีกันแล้ว
ดีกันแล้วไปไปพี่ล่วงหน้าไปก่อนไป
อีกทีหนึ่งจะถีบแล้วนะ
<laughs> ขี่จักรยาน
ถีบจักรยานเนี่ย
เดี๋ยวน้องตามไปนะ
เออโอเค
แล้วเธอก็จะเสียใจไม่ต้องที่ชอบที่ชอบเพราะเธอจะเสียใจจ้ะ
ไปที่ชอบที่ชอบไป ไปไป
โอ้ยเธอจะไม่เลยลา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 
ไป เดี๋ยวก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวสิบหกมิถุนาเจอกัน
เดไม่เดลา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 
เดี๋ยวสิบหกมิถุนาเจอกัน
จ้าหม่อมแม่
<laughs> ไปซะไปไหนก็ไป
กระกิ้งกระกิ้งกุ้งกุ้ง เธอก็จะรักฉันแล้วเธอก็จะแบบว่า
ไม่รักไม่รัก
คิดถึงฉันคะนึงหาฉันเธอคิดดูเถอะ
ไม่มีใครรักไม่คะนึงหา
เธอไม่ต้องพูดหรอกว่าเธอจะไม่คะนึงหาเพราะว่าเธอโอ้ไม่ถึงถึงบ้านนะไม่ใช่ไม่ใช่จ้ะเธอจะฝันถึงฉัน
ถึงบ้านอาบน้ำแล้วก็นอนเลย นอนเลย
ไอ้
เลย
เพราะว่าไม่ฝันถึงเธอหรอก
โอ๊ยเธอรักเธอนะ
ไอ้
เพราะว่าเธอเนี่ย
รักน้องนารักฉันอะไรอย่างเงี้ยเธอก็พูด
มึงมึงปิดไมค์มาเนี่ย โอ้โหอีนี่นี่ ขยันเถียง